ต้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโตไทยไดร์วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่จากประเทศไทยกับ a p พโควิคสครีปเปอรุ่นปี2026ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยุโทโธปกรณ์ระดับภูมิภาคด้วยดีไซน์สุดล้ำสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและขุมพลังที่พร้อมเผชิญหน้าทุกสนามรบ a p พโควิคสครีปเปอจึงกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ a p o พคาเมตสคร p เ2,026เป็นรถถังหลักที่พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูดันเน้นความคล่องตัวและพลังการยิงที่รุนแรงตัวถังใช้วัสดุผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือเมืองจุดเด่นของอาโพคามสรเอยู่ที่ป้อมปืนหลักขนาด140มเมตร ที่มาพร้อมระบบยิงอัตโนมัติและระบบควบคุมการเลงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทําให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยําแม้ในขณนะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งป้อมปืนรองแบบรีโมทคอนโทรลขนาด30มิมและเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติรอบตัวเพื่อป้องกันการถูกลอบโจมตีจากระยะประชิด ระบบป้องกันของ a p o l a o s i t r e p p e r ก็ไม่ธรรมดาด้วยกรอบแบบ reactive armor รุ่นใหม่และระบบป้องกัน active protection system ที่สามารถตรวจจับและทำลายตรวจหรือกระสุนที่มุ่งเข้ามาได้ในเสี้ยววินาทีเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับคลประจำรถอย่างมากระบบตรวจการรอบตัวแบบ360องศารวมถึงกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ขั้นสูงยังช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนภายในรถได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานง่าย มีระบบควบคุมด้วยหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับการสามารถวางแผนและสื่อสารกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเครื่องยนต์ของ Apocalypse Reeper เป็นแบบ Hybrid Turbo โบด s เซรุ่นใหม่ที่ให้พลังถึง1,800แรงม้าเร่งความเร็วได้อย่างทันใจพร้อมระบบการเสืเีนที่ปรับตัวอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ช่วยให้การเคลื่อนที่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น อาพคขวิสลิปเปอร์2026คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารไทยที่ก้าวไกลสู่ระดับโลกด้วยความสามารถที่เหนือชั้นดีไซน์ล้ำอนาคตและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริงติดตามเราได้ที่ออโต้ไทไรด์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า